สวัสดีครับ วันนี้ผมต้นนะครับ วันนี้จะพาชมที่ดินแปลงเล็กนะครับ ใกล้ชุมชนและใกล้ถนนเส้นหลักนะครับ 6 ไร่ 71 ตารางวานะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ใกล้ชุมชนบ้านหนองขุ่นนะครับอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะครับ มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ห่างจากตัวอำเภอวัดสิงห์นะครับ 3.5 กิโลเมตรนะครับ มีสาธารณูปโภคครบครันนะครับ มีไฟฟ้าอยู่หน้าที่ดินเลยครับ ระดับของพื้นดินนะฮะ ต่ำกว่าถนนเพียง 30-40 เซนติเมตรนะครับ ดินก็จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ไม่มีประวัติน้ำท่วมแต่อย่างใดนะฮะ และนี่ก็จะเป็นขนาดของที่ดินนะครับ ทิศเหนือนะครับ ติดกับทางสาธารณประโยชน์นะครับ มีความกว้าง 140 เมตรนะครับ และทิศใต้นะฮะ มีความกว้าง 140 เมตรครับ และด้านทิศตะวันออกนะครับ มีความยาว 140 เมตร เช่นเดียวกันครับ ติดกับร่องเหมืองสาธารณประโยชน์นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ห่างจากตัวจังหวัดชัยนาทนะครับ ประมาณ 20 กิโลเมตรนะครับ และห่างจากกรุงเทพนะครับ ประมาณ 200 กิโลเมตรนะครับ ครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ห่างจากถนน 4 เลนนะครับ ถนนเส้นหลัก หมายเลข 3213 นะครับ เพียง 300 เมตรเท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดนะครับ ที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาตามช่องทางด้านล่างนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเบอร์โทรหรือทาง Facebook นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม ขอบคุณครับ